สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรบางส่วน หลังจากที่มิเฮโล เปโตรวิชจับสุภโชคมายืนตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาในเกมฟุตบอลลูวานคัพเมื่อวานที่พบกับทากันโทสึว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไงสำหรับสุภโชคเจ้าตัวเล่นให้กับทีมชาติไทยและบุรีรัมย์เจ้าตัวจะเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแล้วตัดกลางเข้าไปยิงคล้ายๆกับอาร์เยน ร็อบเบนโดยความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรท่านที่หนึ่งบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆที่จับสุภโชคไปยืนตำแหน่งวิงแบ็กโดยความคิดเห็นท่านที่สองบอกว่าฉันสงสัยจริงๆทำไมเอาสุภโชคไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเล่นตำแหน่งตั้งรับโดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดว่าสุภโชคจะทำได้ดีกว่านี้หากไม่ใช่ตำแหน่งนี้ทุกการเล่นของเขาที่ผ่านมามันทำได้ดีมากแต่ทำไมให้เขาเล่นตำแหน่งนี้โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าถ้าให้สุภโชคเขาเล่นตำแหน่งตัวกลางดีกว่านี้แน่นอนทำไมเลือกที่จะให้เขาเล่นตำแหน่งวิงแบ็กโดยความคิดเห็นท่านต่อมาว่าฉันสงสัยทำไมเอาเขาเข้ามายืนตำแหน่งวิงแบ็กสุภโชคเขาไม่ใช่ผู้เล่นที่จะมาเล่นตำแหน่งตั้งรับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกโล่งใจที่สุภโชคเขาสามารถป้องกันงานที่มอบหมายได้ดีและขอออกตัวหน่อยอยากเห็นเขาเล่นในเจลีกคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าแต่อย่างไรก็ตามถือว่าสุภโชคเขาทำหน้าที่ได้ดีเลยนะโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าสุภโชคเขาไม่มีอะไรมากที่จะมาแสดงในตำแหน่งแบ็คขวาโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าการวางตำแหน่งไม่ดีในเกมนี้ยังดีที่เขาดวล1 ต่อ 1ได้อย่างน่าประหลาดใจโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาว่าควรวางเขาตำแหน่งเดียวกันกับมิลาน ทูซิชและยูยะโอซาโนะโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าการไปกับบอลของสุภโชคมันยอดเยี่ยมมากโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าสุภโชคเขาชนะการดวลตัวต่อตัวได้สบายโดยความคิดเห็นต่อมาว่าฉันมองว่าสุภโชคเขาป้องกันได้ดีความคิดเห็นต่อมาว่าต่อจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นกับสุภโชคนะโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาว่าฉันไม่คิดว่าสุภโชคเขาจะทำได้ดีขนาดนี้นะคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่ามิเฮโร เปโตรวิชควรให้เขาเล่นตำแหน่งเดิมดีที่สุดแล้วโดยความคิดเห็นท่านสุดท้ายบอกว่าอยากให้มิเฮโร เปโตรวิชส่งเขาลงเล่นเป็น11ตัวจริงในเจลีกครับนี่คือความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลซัปโปโรต่อสุภโชคในเกมลูวานคัพเมื่อวานหลังจากจบเกมลูวานคัพเมื่อวานกับทากันโทสุสุภโชคก็ได้เปิดใจหลังมิซ่าจับไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดโดยสุภโชคให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อญี่ปุ่นว่าตนพร้อมพยายามเต็มที่เสมอพร้อมเล่นตามที่โค้ชต้องการถึงแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดก็ตามขอแค่ได้ลงเล่นช่วยทีมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ